สวัสดีผู้ที่รับชมและผู้ติดตามทาง YouTube ด้วยค่ะมื้อนี้พามาตามติดชีวิตคนบ้านๆนะคะ วิถีการใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนการนี่แหละค่ะพ่อบัวมะสีหาค่ะ เพิ่นได้ประกอบอาชีพหลังเกษียณราชการก็คือเฮ็ดจักสานนะคะ คือคิวยาวแห้งแห้งนะคะ เพิ่นสานตะกร้า ซึ่งใบถูกแห้งค่ะพี่น้องใบละหกสิบบาทเท่านั้น แต่ว่าขั้นตอนการผลิตกว่าจะได้แต่ละขั้นตอนต้องผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอนเลยค่ะอย่างเช่นตอนนี้ก็เป็นการจักตอก มีดด้ามนี้อายุการใช้งานมาจักปีแล้วค่ะคุณพ่อ
ประมาณหกสิบปีนี่ละ
หกสิบปีป้าโดนปานนั่นติ
แก่แก่ซ้ำคนพุ่นละ
แปะซ้ำคน
อืม
ประมาณหกสิบปีเนาะอีพอแล้วว่าก็สิแม่นอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าเหมียวก็สี่สิบกว่าปีแล้ว เกิดมาก็เห็นมีดด้ามนี้เลยนะคะตั้งแต่โดนแห้งค่ะ โดนแห้งอีหลีก็การันตีได้เลยว่ามีดด้ามเนี่ยบ่ต่ำกว่าสี่สิบปีถึงหกสิบปีตามที่อีพอเลาแจ้งไว้เนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนมาปานนี้แล้ว ใครขึ้นหมดบ้านสวัสดี
<laughs> ตอกเส้นหนึ่งใช้เวลาเหลาโดนปานใดคะพ่อ
ไม่บอกว่าถือ บางที่บางสิ่งมันก็ บ่โดนบางสิ่งมันก็โดน เรียกที่ได้มาอัน หนาอันบาง กันรู้จักได้บางก็ง่าย ก็จักหนาก็ยากโดน นั่นล่ะ คือกัน
พุ่นล่ะค่ะ กว่าสิได้ตอกแต่ละเส้นต้องใช้ความประณีตเด้ค่ะบ่แม่นผ่าไม้แล้วก็สานได้เลย ต้องมาเหลาต้องมาลบเหลี่ยมลบหยังของไม้ออกนะคะ นี่ล่ะค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ
อืมเฮ็ดยากกระโดด ขาย ลำนี้ บ่มี นี่ได้ค่าแรงบ่มีเด้อเดี๋ยวนี้ ได้คืนมาแต่ค่าไม้เท่านั้น
ไม้ลำหนึ่งก็แพงเนาะอีพ่อเนาะซุมื้อนี้ไม้ลำละเท่าใดจ้า
แรง อย่างต่ำห้าสิบ
อย่างต่ำห้าสิบ
อืม นี่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ลำนี้เขาว่าเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทต้องจ้างคนตัดอีกเด้บาดนี้
ลำเดียว อืม
เนาะ
จ้างเขาตัดจ้างเขาแก้มาอีก
ถือ จ้างตัดจ้างแก่
โอ้ยให้ว่าเป็นร้อยพุ่นละไป ว่าลำละร้อยซะ
รวมค่าขนส่งค่าน้ำมันแล้วก็ถือว่าประมาณตีใส่ลำละร้อยอีพ่อเลาว่า
ไม่ก็อยู่บ้านอื่นพุ่น
ลำหนึ่งสานได้จักหน่วย
เป็นลำใหญ่ ก็ได้หลายหน่วย หกเจ็ดหน่วยพุ่นละคันลำใหญ่อะ ลำน้อยก็ได้หาลงมา
บ่พอสิบติจ้ะ
บ่
บ่พอสิบ
บ่พอสิบดอก ไม่ลุกขึ้นลุกขึ้นยังว่ามัน
ก็ประมาณว่าไม้ลำหนึ่งสิได้หกถึงเจ็ดหน่วย ตัวเฉลี่ยไปประมาณเจ็ดหน่วย ขายหน่วยละหกสิบ เนาะเฮาก็หักลบต้นทุนออกก็ได้เพียงแค่บ่กี่ร้อยค่ะ อันนี้แต่ว่าก็ถือว่าให้ผู้เฒ่าได้มีรายได้เนาะแล้วก็ได้อยู่กับลูกกับหลานอยู่เรือนอยู่ซานประมาณนี้แหมค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการผลิตลำดับต่อไปจั่งใดเหมียวสิถ่ายให้เบิ่งไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า